เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2569 ทีมคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนำโดยดร.สวงมนต์สิทธิสมานร่วมกับเทศบาลเมืองเพชรบุรีได้จัดงานประกาศผลและพิธีมอบรางวัลการประกวดคลิปสั้น ย่านวัฒนธรรมชุมชนบ้านฉันพื้นที่วิจัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายชัยยุทธ จิติธีรนนท์รองนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีให้การต้อนรับกล่าวเปิดงานและมอบรางวัลให้กับนักเรียนผู้เข้าร่วมโครงการทุกคน ทั้งนี้มีคุณอุดมเดชเกตแก้วผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เพชรภูมิร่วมมอบรางวัล Popular Vote จากการโหวตผ่าน Facebook ย่านนี้ดีจัง พร้อมด้วยคณะครูและอาจารย์สมรัก ชื่นอร่ามผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล1วัดแก่นเหล็ก รัตนกลัตอนุสรณ์มาร่วมงานในครั้งนี้ ทางทีมวิจัยขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกทีมที่ส่งคลิปผลงานเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมชุมชนในจังหวัดเพชรบุรีให้เป็นที่รู้จักแก่คนภายนอกได้รับรู้มากขึ้นต่อไป